แกงป่าอินทรียี่หร่า พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับปลาอินทรีตัวจิ๋วก็ซื้อมานะครับจานนี้เก้าสิบบาท น้ำพริกแกงเผ็ด ยี่หร่านะครับใบเล็กไม่ต้องซอยไม่ต้องหั่นอย่างนี้เลย กระทะก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย น้ำพริกแกงเผ็ดอันนี้ก็ผสมกะปิแล้วนะครับใส่เลย ก็จะต้องผัดน้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยให้หอมก่อน น้ำปลาเนี่ยจะใส่ ตอนผัดเครื่องแกงนะครับนี่ใส่ไปเลยตอนนี้นะครับก็จะเพิ่มความหอม ของน้ำปลานะครับก็จะกลิ่นแบบ หอมไหม้ไหม้เกรียมๆแบบนี้ น้ำพริกแกงหอมอยู่แล้วก็จะใส่ใส่น้ำปลาอินทรีชิ้นใหญ่นี่ก็เลาะเอากระดูกออกแล้วนะครับก็ใส่เลย ชิ้นเล็กนี่เลาะเอากระดูกออกไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นจะเล็กใหญ่เลย ใส่ไปก็ ไม่ต้องคนเดี๋ยวจะคาวอย่างนี้ มะเขือที่แช่น้ำไปแล้ว ใส่เลย ใส่ตามลงไป ใส่ไปก็จะเพิ่มน้ำตาลลงไปนะครับ อืม พริกชี้ฟ้าแดง ยี่หร่ารสร้อนแรงใส่ไป แล้วก็ กดให้จม จะเพิ่มความหอมเพิ่มความหอมร้อนแรง แกงป่าอินทรียี่หร่า พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ สดน้ำแกงร้อนๆแบบนี้ง่ายๆแกงป่าอินทรียี่หร่าขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ชายนินจานะครับ ไปซีกันเลย อ่าเดี๋ยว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 ก็ลองลองอย่างเชิงก่อนนะครับอย่าเพิ่งกินน้ำนะครับเพราะว่าน้ำนี่ไม่รู้ว่าน้ำแกงนี่จะจะเผ็ดหรือเปล่าก็เลย เอาเนื้อปลาก่อนอืม เป็นไงครับเป็นไงครับ อ่าถ้าเผ็ดก็มีตัวช่วยนะครับอันนี้จะมีน้ำปลาพริกนะครับน้ำปลาพริกมาช่วยให้นะครับก็ถ้าเกิดจะเผ็ดก็ช่วยได้ช่วยได้ อ่าอ่าใช้บริการทันทีเลยนะครับจาก็ใช้บริการทันทีเลย แต่จะเผ็ด อือหือเผ็ดแต่สู้ จะบอกสบายสบาย เพราะว่าน้ำพริกแกงเขาก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยี่หร่าก็ ร้อนแรงก็ยิ่งเผ็ดใหญ่เลยนะครับ จาก็ เน้นแต่ แต่ปลานะครับเดี๋ยวตามผักเดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการเองนะครับอืมดูเทคนิคการเคี้ยวนะครับ เร็ว อือหือเคี้ยวแบบเทอร์โบเจ็ตเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 